เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมใหม่กับผมนายขนดกอีกเช่นเคยนะครับในที่สุดนะฮะเราก็เจอเกมน่าเล่นสักทีหนึ่งท่านผู้ชม โดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่ามังกรหยก 2M นั่นเอง ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าเกมตัวนี้เขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานเท่านั้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากจะโหลดมาเล่นด้วยกัน ผมก็ได้เอาลิงก์ดาวน์โหลดของเจ้าเกมตัวนี้นะครับแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของเจ้าตัวเกมกันดีกว่านะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าเล่นบ้างนะครับเริ่มต้นนะท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่านี่เมื่อกี้แดดออกตอนนี้ฝนตกเฉยเลยนะครับคือภายในตัวเกมเนี่ยเขามีเรื่องของสภาพอากาศด้วยนี่โคตรแจ่มและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยตัวละครของเราโอ้โหเขาทำออกมาได้แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะครับและเขาก็ยังมีเรื่องของนี่สัตว์เลี้ยงนะครับเจ้ากวางที่วิ่งตามผมด้วยแล้วก็ยังมีเจ้าสัตว์ขี่นะครับแบบที่เพื่อนเราที่อยู่ข้างๆขี่กันด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูปึ๊บโอ้โหผมก็มีสัตว์ขี่เหมือนกันแต่ไม่สวยเลยวะเนี่ยโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับมีทั้งระบบสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่มี costume นะครับนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะฮะมีระบบใส่ปีกด้วยนะแต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเวลาเข้าฉากต่อสู้นะฮะมันจะกลายเป็นแนว turn-based ซะงั้นเอาง่ายๆเลยนะก็คือมันเป็นเกมสะสมตัวละครจัดทีมแล้วก็ไปต่อสู้กันแบบ turn-based นั่นเองนะครับเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมผมว่าเราลองมาวิ่งเล่นในเมืองกันดูดีกว่านะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับนี่โอ้โหบอกเลยว่าแผนที่นะครับมีเยอะมากแล้วเมืองแต่ละเมืองเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฉากสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับและที่สำคัญนี่โอ้โหท่านผู้ชมมียืนตกปลากันด้วย โคตรเฟี้ยวเห็นไหมแต่ละคนนะครับมีทั้งตัวละครผู้หญิงตัวละครผู้ชายเยอะไปหมดเลยนะครับอ่ะทีนี้ท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูเรื่องระบบต่างๆแล้วก็ความน่าสนใจอื่นๆในเกมเนี่ยผมว่าเรามาดูในส่วนของการสร้างตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าเกมตัวนี้นะครับตอนที่เราเลือกสร้างตัวละครมาเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะมีเรื่องของการเลือกสำนักด้วยนี่ที่ด้านซ้ายมือเลยนะครับมีทั้งหมด6สำนักด้วยกันโดยแต่ละสำนักนะครับเขาจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ย3ตัวแบบนี้เลยท่านผู้ชมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่ามันต่างกันแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นนะในส่วนของ status นะครับนี่จะอยู่ด้านขวามือตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีปลึ๊บปลึ๊บเห็นไหมทุกตัว status เหมือนกันหมดนะครับคือเอาง่ายๆใครอยากเล่นสำนักไหนนะครับท่านผู้ชมก็ลองมาดูที่ด้านขวามือนะครับอย่างเช่นสำนักแรกเลยนะครับเขาบอกว่าเน้นเรื่อง damage หมู่นะฮะแล้วก็ถนัดการโจมตีระยะกว้างนี่ส่วนสำนักที่2นะครับเป็นสาย support ฟื้นฟูเลือดได้แล้วก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับสำนักที่3นะครับนี่เป็นสายควบคุมนะครับอันนี้เขาจะเก่งในเรื่องการ PVP นะท่านผู้ชมส่วนสำนักที่4นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นการโจมตีเดี่ยวแบบโคตรแรงเน้น critical damage ที่โคตรสูงโอ้ย ใครที่ชอบลักษณะแบบตีเดี่ยวแบบทีเดียวเกือบหมดหลอดเนี่ยผมแนะนำสำนักนี้เลยนะครับส่วนอันต่อมานะครับอันที่5โอ้โหอันนี้เหมือนจะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยกลายเป็น damage กลุ่มนะครับแล้วก็เน้น critical เหมือนกันนะผู้ชมและสุดท้ายนะครับนี่สำนักที่6นะครับเป็นสาย support พลังชีวิตแล้วก็สามารถใช้พิษได้ด้วยและที่สำคัญนะครับนี่เขามีบอกว่าสามารถที่จะลดพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยท่านผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าใครชอบสำนักไหนนะครับก็ลองเลือกเล่นกันดูและพอเราเลือกสำนักได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมในส่วนของตัวละครนะครับเราอยากจะเล่นตัวละครแบบไหนนะครับเราก็สามารถเลือกเข้ามาเล่นกันได้เลยนะฮะเอาล่ะทีนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นเลยนะท่านผู้ชมคือระบบการเล่นเกมนี้มันจะงงๆนิดนึงนะครับคือเราอ่ะเข้าเกมมาแล้วแบบโอ้โหแม่งวิ่งเป็นตัวแบบนี้เลยว่ะมันต้องเป็นเกมแนวแบบ Open World อะไรอย่างนี้แน่เลยแต่ในความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมมันเป็นเกมแนว Turn Based นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสะสมฮีโร่ได้แบบโคตรเยอะเลยนะแล้วก็จัดทีมตัวละครฮีโร่ฝั่งเรานะครับว่าจะเอาตัวไหนเข้าทีมมั่งอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยก็แล้วกันกดเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่นี่จอมยุทธเลยท่านผู้ชม
ถามดอกไม้
เห็นไหมว่ามีตัวละครเยอะไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญนะท่านผู้ชมตัวละครทุกตัวในเกมนี้นะครับมันคือตัวละครที่อ้างอิงมาจากนิยายเรื่องมังกรหยกนั่นเองอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับนี่ก๊วยเจ๋งและแน่นอนนะครับว่าพอมีก๊วยเจ๋งแล้วเนี่ยโอ้โหอึ้งยงก็มีเหมือนกันนะผู้ชมเซียวเหล่งนึ่งนะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีหมดเลยนะครับแม่เดี๋ยวผมพาไปดูกันแล้วกันอ่ะทีนี้ท่านผู้ชมออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรแจ่มๆดีกว่าโดยเจ้าเกมนี้นะฮะถึงแม้ว่าฉากต่อสู้มันจะเป็น
พี่ก๊วย ไม่ว่าใครก็ไม่อาจรั้งได้
turn-based นะแต่ว่าฉากในเกมนะครับนี่เราสามารถที่จะมายืนตกปลาในเกมได้ด้วยเป็นยังไงและที่สำคัญท่านผู้ชมเห็นไหมเขามีระบบ costume ด้วยโอ้โหมีสัตว์ขี่มีปงมีปีกใส่ด้วยนะครับเฮ้ยผมว่าผมพาเพื่อนๆไปดู costume ก่อนดีกว่าเพราะว่าเกมนี้ costume สวยนะครับนี่ให้เรากดมาที่ชุดแฟชั่นได้เลยท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะให้เราเลือกเลยนะว่าเราอยากจะเปลี่ยน costume ในส่วนไหนของร่างกายของเรานะครับโดยอันแรกนะครับนี่ก็จะมี costume อาวุธเห็นไหมคือตัวที่ผมเอามามันใช้พัดเป็นอาวุธไง costume เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่โอ้โหเป็นยังไงอย่างแจ่มแสงนี่แบบอลังการโคตรๆผมว่าเดี๋ยวผมลองใช้เป็นตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแสงแบบไม่ต้องเยอะอะไรมากมายนะฮะเสร็จแล้วท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของหมวกกันนะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเปลี่ยนทรงผมเลยว่ะอย่างเฟี้ยวนี่โอ้โหอย่างเท่ท่านผู้ชมโอ้ทรงผมแบบสมัยใหม่ก็มีเหมือนกันนะครับเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โหหมวกหมูก็มีแม่มีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมว่าผมลองใส่เป็นทรงนี้ก่อนก็แล้วกันนี่เฟี้ยวๆนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของชุดกัน นี่โอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ยชุดอย่างแจ่มแม่แต่ว่าตอนนี้มันมืดๆมองไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่าข้างนอกฝนตกอยู่นะครับเห็นไหมมีเม็ดฝนด้วยนะเสร็จแล้วเอ้ยโอ้โหอันนี้มีใส่ทักซิโดด้วยว่ะแต่ว่าขามัน <laughs> ทำไมขามันลอยขนาดนี้วะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวดูมีชุดอะไรอีกชืบนี่จึงโอ้โหชุดคริสต์มาสก็มีวะเฮ้ยแล้วก็มีชุดแบบโอ้โหท่านผู้ชมอันนี้ชุดออกแนวนักรบเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเป็นเจ้าชุดตัวนี้โอ้โหอันนี้ค่อยดูดีหน่อยนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่โอ้โหมีเรื่องของปีกด้วยท่านผู้ชมประดับหลังนั่นเองนะครับ นี่โอ้โหอันนี้ผมเห็นคนใส่กันเยอะชึบโอ้โหอย่างเฟี้ยวแต่ละอันนี้มันสุดๆไปเลยแล้วท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับว่าเจ้า costume แต่ละชิ้นเนี่ยมันมีเรื่องของค่า status บวกเพิ่มมาด้วยเห็นไหมแต่ละชิ้นเนี่ยมีค่า status ที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเนี้ยบวกเลือด120แล้วก็ต้านผนึก10นะครับแล้วทีนี้เรามาดูอันนี้โอ้โหปีกอย่างงามท่านผู้ชมดูแสงซะก่อนโดยปีกอันนี้นะครับโอ้โหบวก status เยอะมากแล้วก็รู้สึกจะมีนี่โอ้โหมีแจมๆอีกเยอะเลยนะฮะนี่โอ้โหท่านผู้ชมปีกแสงอย่างสวยแต่ละอันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับนี่โอ้โห ปีกอะไรของมึงวะทำไมมันสวยขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นนี่แหละอันนี้แหละสวยดีนะครับเสร็จแล้วนะฮะนี่ประดับเอวก็มีเหมือนกันท่านผู้ชมบลึบ บลึบโอ้โหนี่เลยน้ำเต้าห้อยอยู่ที่เอวเลยนะครับเสร็จแล้วท้ายที่สุดนะครับก็คือรอยเท้านั่นเองอันนี้ไม่ใช่รองเท้านะบอกไว้ก่อนมันคือรอยเท้านะครับคือเวลาเราวิ่งในเมืองเนี่ยมันจะมีเรื่องของรอยเท้าพวกนี้นะครับมันจะตามท้ายเราไปแบบเป็นทางเลยนะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรแจ่มๆบ้าง นี่โอ้โหอันนี้เป็นแบบมืดๆท่านผู้ชมเป็นควันดำเป็นไฟดำขึ้นมานะครับแล้วก็มีแบบนี่โอ้โหเป็นเพลิงนะฮะวิ่งแล้วเป็นเพลิงลาวาตามพื้นเลยแบบนี้โคตรเท่อ่ะเอาเป็นว่าในส่วนของ costume นะครับก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมบอกเลยว่านี่เกมเพิ่งเปิดนะเนี่ยอนาคตนะครับน่าจะมีอะไรแจ่มๆออกมาอีกเยอะเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเราออกมาก่อนทีนี้ต่อมานะครับเรื่องอุปกรณ์แน่นอนท่านผู้ชมว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครหลักของเราได้ด้วยแล้วเจ้าอุปกรณ์พวกนี้นะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มดาวตีบวกได้นะฮะซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมว่าผมแนะนำให้ตีบวกไปเลยนะเพราะต่อให้อนาคตเราเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับเป็นพวกสีส้มสีทองสีแดงอะไรพวกนี้ไอเรื่องของการตีบวกการอัปเกรดพวกนี้มันจะตามอุปกรณ์ชิ้นใหม่ไปด้วยนะครับฉะนั้นไม่ต้องเสียดายเลยนะเรามีวัตถุดิบเท่าไหร่นะครับให้เราทำการตีบวกไปเลยแน่แล้วก็นี่อุปกรณ์แต่ละชิ้นมีเรื่องของการเสริมแกร่งหรือว่าใส่หินรูนเข้าไปด้วยโดยเจ้าหินรูนพวกนี้นะครับก็แน่นอนท่านผู้ชมก็บวกค่า status ต่างๆไม่เหมือนกันนะฮะก็อยู่ที่เราแหละว่าเราอยากจะบิ้วตัวละครของเราให้เป็นสายไหนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเลเวลหินรูนพวกนี้ได้ด้วยนี่เห็นไหมใส่ได้ทุกชิ้นเลยนะ และนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีเมนูอื่นด้วยแต่ว่าของผมยังไม่เปิดไงก็ข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับเสร็จแล้วต่อมาท่านผู้ชมนี่เรื่องวรยุทธ์นะครับก็คือเรื่องของการอัพ skill นั่นแหละให้เรากดอัพแบบนี้แบบนี้ไปเลยนะครับง่ายดีและนอกจาก skill หลักพวกนี้แล้วนะครับเขายังมีเรื่องของพรสวรรค์ด้วยแล้วก็มียอดวิชามีฝึกฝนมีอะไรอีกแต่ว่ายังไม่เปิดนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมารีวิวแยกให้ก็แล้วกันทีนี้ต่อมานะครับจอมยุทธนี่อันนี้ก็คือเพื่อนร่วมทีมของเรานั่นเองท่านผู้ชมโดยเจ้าเกมนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเวลาไปสู้จริงเนี่ยเราสามารถที่จะบังคับแค่ตัวละครหลักแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราได้แค่นั้นนะครับในส่วนของเพื่อนร่วมทีมของเราพวกนี้เราไม่สามารถบังคับได้นะเขาจะทำการโจมตีอัตโนมัติเองเลยนะครับแล้วก็ใส่
ถามดอกไม้ ผลิบานเพื่อใคร
skill เองด้วยแต่แน่นอนนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดตัวละครเสริมของเราพวกนี้ได้นะฮะนี่อย่างเช่นนี้ผมได้ชิ้นส่วนมาครบแล้วนะครับ30 ชิ้นผมก็จะทำการพัฒนาไปเลยปึ๊บเข้าไป1ทีนี่เป็นบวก2เลยนะฮะอ่ะเอาล่ะแล้วก็จะมีเรื่องของนี่จอมยุทธหรือว่าสายสัมพันธ์นั่นแหละท่านผู้ชมคือเกมนี้นะครับยิ่งเรามีตัวละครเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งดีนั่นเองต่อให้เราไม่ได้เอามาเข้าร่วมทีมนะแต่ขอให้เรามีตัวละครเยอะๆนะครับและที่สำคัญนะท่านผู้ชมไอตัวละครที่เรามีเยอะเนี่ยยิ่งเราอัพเลเวลนะครับหรือว่าพัฒนาตัวละครเหล่านั้นเยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยได้ค่า status เพิ่มมากขึ้นด้วยนี่แบบนี้เลยเห็นไหมผมอัพไปบวก2นะครับพลังป้องกันของตัวหลักเราเนี่ยก็จะเพิ่มจากบวก8เป็นบวก15เลยท่านผู้ชมปึ๊บเรียบร้อยนะครับโดยเขาก็จะมีเห็นไหมทุกตัวละครเลยนะในเกมนี้ยิ่งเรามีตัวละครเยอะแล้วก็ไปอัปเกรดมันนะครับมันจะทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเองและต่อมานะครับนี่เรื่องการสร้างค่ายก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมว่าเราเนี่ยสามารถเอาตัวละครเสริมพวกนี้นะครับไปเข้าร่วมทีมได้ด้วยเวลาต่อสู้เนี่ยเกมมันจะเป็น turn-based นะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับโดยตัวละครเหล่านี้นะครับมันก็จะมีสายของมันด้วยนี่เป็นการโจมตีกำลังภายในเป็นการโจมตีภายนอกนะครับแล้วก็มีการรักษาด้วยโดยเจ้าเกมตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเรื่องกำลังภายในกำลังภายนอกเนี่ยมันก็คือเรื่องของการโจมตีกายภาพแล้วก็การใช้เวทนั่นเองนะฮะอย่างตัวนี้เขาเขียนว่านอกนะครับก็คือพวกสายกายภาพนั่นแหละส่วนตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่าในนะครับก็คือการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นสายเวทนั่นเองท่านผู้ชมและสำหรับการจัดทีมนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะฮะว่าตัวละครที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านล่างแบบนี้เราจะเลือกเอาตัวไหนเข้าทีมตัวไหนออกทีมก็ได้อย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวนี้ฟึบอ่ะเข้ามาแทนตัวนี้บึ๊บบึ๊บเรียบร้อยท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะครับกดจิ้มไปทีนึงกดจิ้มไปอีกทีนึงเป็นการเปลี่ยนทีมแล้วนะฮะอ่ะโอเคตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับและเมนูต่อมานะครับนี่คำว่าพักเลยนะฮะหรือเอาง่ายๆคือระบบกิลของเจ้าเกมนี้นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีกิลอยู่เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแยกทำคลิปรีวิวให้ก็แล้วกันนะฮะอ่ะออกมาก่อนสำหรับเมนูต่อไปนะครับโอ้โหอันนี้ผมนำเหนอแบบสุดๆเลยท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมหลายคนนะครับอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่าเกม turn-based เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยจึ๊บกดไป บึบบึบบึบโอ้โหวิชาตัวเบาเป็นยังไงล่ะครับนี่อย่าเอาอีกทีกดแล้วก็อยากจะไปตรงไหนของแผนที่ไปได้เลยครับผมนี่เป็นยังไงคือมันบังคับอาจจะงงๆนิดนึงนะเอาล่ะทีนี้ต่อมาท่านผู้ชมผมว่าเรามาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงกันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าสัตว์เลี้ยงของเกมนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าในฉากต่อสู้เนี่ยมันจะเข้าไปช่วยเราโจมตีด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวท่านผู้ชมอ่ะทีนี้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับมันก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดเลื่อนขั้นนะครับนี่ปลุกพลังนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะครับก็ตามฉบับเกมมือถือทั่วไปนั่นแหละเอาง่ายๆเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับเขาจะมีในเรื่องของเกรดสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ยว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเกรดอะไรนะครับโดยให้เรานะครับนี่กดเข้ามาดูได้ที่เจ้าอัลบั้มตัวนี้เลยท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้โหมีหนุมานด้วยนะครับแล้วก็มีตัวอะไรเท่ๆเยอะเลยท่านผู้ชมโดยเจ้าหน้าสมุดสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงรวมทั้งหมดที่ตัวเกมมีให้เราเล่นนะตอนนี้นั่นเองโดยเขาจะแบ่งนะครับเป็น2 part ใหญ่ๆนะครับที่ด้านบนเลยก็คือนี่มีระดับหายากแล้วก็ระดับทั่วไปนี่เห็นไหมมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับคือพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงหมดเลยนะผมบอกไว้ก่อนเห็นไหมมีแต่ตัวแบบโอ้โหแจ่มๆเพียบเลยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราออกมาก่อนดีกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของเมนูสัตว์ขี่ด้วยนะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่สามารถเปิดเมนูสัตว์ขี่ได้เลยเพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้ชมสัตว์ขี่เกมนี้เนี่ยมันมีนอกจากเจ้าลาโง่ๆตัวนี้ด้วยนะเขามีทั้งสิงโตนะครับมีทั้งแมงป่องยักษ์ให้เราขี่มีสัตว์ประหลาดแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้โหอันนี้เสียดายมากเลยคือเลเวลผมไม่ถึงนะฮะก็เลยเปิดให้ดูไม่ได้นี่เห็นไหมคนนั้นขี่กวางด้วยอ่ะทีนี้ต่อมาเรามาดูในส่วนของเมนูด้านบนกันดีกว่านะครับคือต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมว่าเจ้าเกมตัวนี้ต่อให้เราไม่เติมเงินเลยเขาก็แจกเยอะนะซึ่งผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมยังไม่ได้เติมเงินเกมนี้เลยแม้แต่บาทเดียวอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูตัวละครก่อนก็แล้วกันทีนี้นะครับเราก็กดมาที่หน้าตัวละครท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะว่าตัวละครเกมนี้ที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวละครระดับ S นี่ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมสักบาทหนึ่งนะย้ำก่อนแต่ว่าผมเนี่ยได้ตัวละครระดับ S มา3ตัวแล้วนะครับนี่ตัวแรกเลยก็คือเอี้ยกล้วยนั่นเองส่วนตัวที่2นะครับนี่ <laughs> กล้วยเจ๋งแล้วก็นี่มีตัวนี้ด้วยชื่ออะไรวะอ้าวเฮียงฮงโอ้โหทำไมชื่อมันอ่านยากจังอ่ะเอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆที่กำลังคิดอยู่ว่าจะมาเล่นดีไหมกลัวจะเสียเงินเยอะนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ต่อให้เราไม่เติมเงินเลยเนี่ยสายฟรีอยู่ได้สบายแน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่ด้านบนนี่ท่านผู้ชมเขาแจกของแบบสายฟรีเยอะมากนะครับและที่สำคัญอีกเรื่องนึงผมลืมไปเลยนะครับนี่เจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาของที่เรา drop ได้ไปขายได้ด้วยนะครับเอาง่ายๆเลยนะก็คือมันมีเรื่องระบบซื้อขายกันภายในเกมนั่นเองนี่พวกร้านค้าฝากขายนะครับเราอยากจะขายอะไรหรือว่าอยากจะซื้ออะไรนะครับก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเหมือนกันนี่อ่ะทีนี้เรามาไล่ดูเมนูด้านบนกันดีกว่านะครับโดยเมนูแรกนะครับนี่เรื่องระบบร้านค้าท่านผู้ชมเอ้ยผมได้ของฟรีอะไรวะนี่กดได้ไหมกดได้ไหมกดซื้อบึ๊บเอ้าได้เหรอ <laughs> จริงปะเนี่ยโอ้โห เอาง่ายๆเลยนะครับก็คือสำหรับใครที่เติมเงินเข้าเกมเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเจ้าเงิน cash ตัวนี้นะครับเข้ามาซื้อของที่หน้าร้านค้าพวกนี้ได้นั่นเองเอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้นะครับเรามาที่เมนูต่อมากันเลยดีกว่านะครับนี่ปึ๊บมาที่การสุ่มหรือเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมอันนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือการสุ่มกาชาปองนั่นแหละแต่ว่าท่านผู้ชมในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่สุ่มกาชาปองนะเดี๋ยวเราจะรวบรวมนะครับทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีแล้วก็ไปสุ่มกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะอ่ะสำหรับใครที่อยากดูสุ่มกาชาปองนะครับก็รอดูคลิปหน้าได้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเอ้ยโอ้โหมีการลง dungeon ด้วยนี่ท่านผู้ชมโอ้โหบอสแต่ละตัวนี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีเรื่องของกิจกรรมด้วยนี่โอ้โหสำหรับใครนะครับที่อยากจะเก็บเวลก็ติ๊กตรง EXP นะครับเขาก็จะมีพวกบรรดากิจกรรมเก็บเวลมาให้เราทำนะครับหรือว่าจะเป็นการหาไอเทมนะครับนี่หรือการพักผ่อนก็มีเหมือนกันรวมไปถึงกิจกรรมจำกัดเวลาด้วยนี่เขาจะเปิดเป็นช่วงเวลาท่านผู้ชมเห็นไหมมีกิจกรรมให้เราทำค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อ๋อตกปลาอยู่ตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมมีขุดสมบัติด้วยนะฮะที่เราเห็นมีคนยืนตกปลาอยู่ในเมืองจำได้หรือเปล่านี่เขาเข้ากิจกรรมตัวนี้กันนะครับและต่อมานะครับนี่อันที่เด็ดที่สุดเลยนะอันนี้ผมแนะนำนะท่านผู้ชมหน้าโบนัสนะครับคือเจ้าหน้านี้มันก็จะรวมทั้งของพวกสายเติมด้วยพวกนี้นะฮะเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้หรือถ้าใครเป็นสายฟรีนะครับนี่อยู่ด้านบนเลยท่านผู้ชมเห็นปะมีอะไรที่แบบสายฟรีอย่างเรานะครับได้อันนี้ก็จะเป็นของแจกรายวันนั่นเองโดยของแจกรายวันของเกมนี้บอกเลยว่าดีมากนะอย่างวันที่2นะครับนี่เราจะได้ costume นะครับเป็นชุดแฟชั่นมาแบบนี้แบบครบตัวเลยได้หมวกมาด้วยนะครับเสร็จแล้วพอวันที่3ท่านผู้ชมเราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มานะครับแล้วพอวันที่4นะฮะนี่เราจะได้เจ้าสัตว์ขี่ตัวนี้มานั่นเองเสร็จแล้วท่านผู้ชมเขามีอะไรเนี่ยโอ้โหมีปีกให้เราด้วยเฮ้ยจริงมะเนี่ยอันนี้คือ login 5วันเขาแจกปีกเราแบบถาวรเลยนะครับแล้วก็มีโอ้โหคัมภีร์ท่าไม่ตายนะครับมีตัวละครระดับ S แจกเราอีกแล้วแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมคือแจกของอย่างเยอะนะฮะอันนี้คือสายฟรีนะผมบอกไว้ก่อนเอาละครับท่านผู้ชมทีนี้ผมว่าเราลองไปดูฉาก gameplay ของเจ้าเกมตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับว่าเวลาการต่อสู้จริงๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะลองลงอันนี้จัดการปุ๊บลุย เอาละครับท่านผู้ชมทีนี้นะฮะเราก็วิ่งนะครับวิ่งเพื่อหา monster นะครับเพื่อเข้าไปโจมตีแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอใครเลยว่ะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บอ้าวโหตอนนี้เราเจอมอนแล้วนะครับนี่เป็นยังไงฉากต่อสู้ก็มาว่ะแต่ว่าตอนนี้ผมเปิด auto อยู่นะครับเดี๋ยวขอปิด auto ก่อนนี่คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เราสามารถบังคับสัตว์เลี้ยงของเราได้เนี่ยเห็นไหมตัวที่อยู่ด้านหน้าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็บังคับตัวละครหลักของเรานะครับที่เราเลือกตอนสร้างตัวละครมาเนี่ยได้2ตัวเท่านั้นส่วนตัวละครที่เหลืออีก4ตัวที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเขาจะทำการโจมตีแล้วก็ใส่ skill อัตโนมัตินะครับโดยอันนี้เดี๋ยวผมต้องเลือกแล้วจะใช้ skill ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอา skill โจมตีเดี่ยวก็แล้วกันแล้วก็เลือกเป้าหมายนะครับเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ชึบแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับแหมเจ้าตัวนี้มีท่าเดียวนะฮะโจมตีหมู่จัดไป บรึบนี่โอ้โหเป็นยังไงล่ะครับพี่น้องบึ้งโอ้โหสัตว์เลี้ยง skill อย่างเฟี้ยว เห็นไหมท่านผู้ชมโคตรง่าย <laughs> นี่ชนะแล้วเหรอดี อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็น dungeon นะครับเราก็วิ่งวิ่งหามอนอยู่ในนี้แหละเหมือนเล่นเกมโปเกมอนเลยว่ะวิ่งวิ่งเข้าไปในป่านะครับแล้วมันก็จะสุ่มเจอมอนนะครับแล้วก็ตัดฉากเข้าไปต่อสู้นี่มาอีกแล้วไปลุยทีนี้ผมจะใช้ระบบ auto นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมตอน auto เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าตัวละครของเรานะครับจะให้ใช้ skill ไหนในการ auto หรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะให้ใช้ skill ไหนในการ auto ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ผมจะเอาอันนี้ กดไปปุ๊บ เรียบร้อยโอ้โหชนะอีกแล้วท่านผู้ชมโคตรง่ายเอาเลยครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวเกมใหม่ที่มีชื่อว่ามังกรหยก 2M นั่นเองนะครับและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม